ยินดีต้อนรับสู่ Krutine DarkStory ที่นี่เราจะพาคุณดำดิ่ง เข้าสู่เรื่องลึกลับ เรื่องต้องห้าม และวิญญาณที่ยังไม่ยอมไปเกิด ถ้าคุณชอบเรื่องผี เรื่องล้างแค้น อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วย เพราะบางคืน เรื่องเล่าของเราอาจจะเรียกบางอย่างให้มาหาคุณก็ได้ คืนนี้ถ้าคุณได้ยินเสียงร้องไห้ข้างหู อย่าคิดว่าเป็นแค่เสียงลมพัด เพราะมันคือเสียงของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ตายไปพร้อมความแค้นที่ไม่มีวันลืม แพร ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง ที่รักแฟนของเธอหมดหัวใจ ยอมทนทุกอย่างเพื่อให้เขามีอนาคต ซื่อสัตย์อดทน ทำงานหนัก แต่ไม่มีใครรู้ว่าผู้ชายคนนั้น นอกใจเธอมาตลอดเวลา วันที่แพรรู้ความจริง คือวันที่เขากำลังจะพาผู้หญิงอีกคนไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ เหมือนเธอไม่เคยมีตัวตนอยู่บนโลกนี้เลย คืนนั้นฝนตกหนัก แพรเดินกลับไปที่ห้องเช่าที่เคยมีความสุข ตอนนี้เหลือแต่ความทรงจำที่ทำให้เจ็บปวด เธอมองรูปคู่ที่ผนัง ก่อนกระซิบเบาๆว่า ถ้าวันหนึ่งฉันไม่อยู่ เธอจะคิดถึงฉันบ้างไหม และคืนนั้นเอง แพรตัดสินใจจบชีวิตของตัวเองด้วยเชือกผูกคอ ในห้องที่ไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครรับรู้ คืนที่แพรตาย แฟนของเธอไม่ได้มางานศพ ไม่แม้แต่จะแสดงความเสียใจ เขากลับโพสต์รูปดินเนอร์กับผู้หญิงใหม่ ในเวลาเดียวกับที่คนในตึก เริ่มได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ยาวๆในความมืด หลังจากนั้น ผู้ชายคนนั้นถูกตามหลอกทุกคืน ประตูห้องถูกเคาะตอนตีสาม รูปคู่ที่เขาทิ้งไว้หล่นลงพื้นเองทุกคืน และมีเสียงผู้หญิงกระซิบว่า เอาความรักของฉันคืนมา เขาเริ่มนอนไม่ได้ เริ่มหวาดผวา เริ่มเห็นเงาผู้หญิงยืนอยู่ตามมุมห้อง จนคืนหนึ่ง เขาตื่นขึ้นมาแล้วเห็นแพรยืนอยู่ปลายเตียง ผมยาวรุงรัง ตาขาวโพลน คอเอียงในแบบที่เธอตายไป เธอพูดด้วยเสียงแผ่วเบาว่า ทำไม ทิ้งฉัน ผู้ชายคนนั้นกรีดร้องอย่างสุดชีวิต วิ่งหนีลงบันไดทั้งที่มองไม่เห็นทาง แต่ยิ่งวิ่งก็ยิ่งได้ยินเสียงฝีเท้าของอะไรบางอย่าง ลากตามมาใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้น เช้าวันรุ่งขึ้น เขาถูกพบในสภาพไร้ลมหายใจ บนคอมีรอยนิ้วมือของผู้หญิงบีบแน่นจนกระดูกแทบหัก และทั้งตึกต่างยืนยันตรงกันว่า เมื่อคืนทุกคนได้ยินเสียงเดียวกัน เสียงกระซิบว่า ฉันเจ็บ แกก็ต้องเจ็บ ความรัก ถ้าให้ผิดคน มันอาจกลายเป็นคำสาปที่ตามล้างแค้นจนถึงตาย